รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีสุภาษิตนี้อาจใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าการตีลูกผิดกฎหมายเดี๋ยววันนี้จะสรุปให้ฟังครับ เบนซินและแก๊สโซฮอล์คะแนนคูณสองที่ปั๊มน้ำมันซัตโก้ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กฎหมายห้ามตีลูกเริ่มมีผลบังคับใช้ แต่คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถสั่งสอนลูกๆได้ แค่ห้ามตีด้วยความรุนแรง ทำให้ลูกบาดเจ็บทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ ห้ามพูดจาด้อยค่า ทำให้ลูกรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับ หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นการทารุณกรรมนั่นเอง หากละเมิดมาตรานี้ก็อาจจะถูกเพิกถอนอำนาจในการปกครองลูกได้ครับ เมื่อก่อนครับกฎหมายฉบับนี้ระบุไว้แค่ว่าพ่อแม่สามารถลงโทษลูกได้ตามสมควรนะครับ ไอ้คำว่าตามสมควรเนี่ยมันก็ไม่ได้ชัดเจนนะว่าทำแค่ไหนเรียกว่าตามสมควรนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็เลยเอาคำนี้ออกไปแล้วก็เปลี่ยนให้มันแคบลงแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และทำไมการใช้ความรุนแรงในครอบครัวถึงไม่ดีนะครับ จากงานวิจัยของสถาบันวิจัยเด็กเมอร์ด็อกนะครับระบุไว้ว่าเด็กหนึ่งในสามคนที่อายุต่ำกว่า สิบ ขวบนะครับเคยพบความรุนแรงภายในครอบครัวครับ ซึ่งเด็กเหล่านี้มีโอกาสที่จะเป็นโรคทางจิตนะครับ มีปัญหาทางพฤติกรรม แล้วปัญหาทางอารมณ์สูงกว่าเด็กทั่วไป สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียว แถมยังส่งผลต่อสุขภาพกายนะครับ ทั้งเรื่องของการนอนปัญหาความบกพร่องทางเรื่องของภาษาหอบหืดนะครับ แล้วก็ความดันสูงอีกด้วย แล้วคุณผู้ชมคิดว่าการตีเนี่ยมันยังจำเป็นต่อการสั่งสอนเด็กยุคนี้อยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่ามีวิธีการสั่งสอนแบบไหนที่มันมีคุณภาพมากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนแชร์กันได้